อ๋อใช่เมื่อกี้ไอ้จี๊ด
ฮะ เบว่าอะไร
ระวังหมามันจิ๊กอ่ะกินระวังกินของเย็นๆอ่ะ
แล้วดูหน้ามันจี๊ดหรือเปล่าล่ะ เราไม่ให้มันกินดูสิ แล้วกลวยมันก็ไม่กินเมื่อวานมันเพิ่งรู้ไงว่ากลวยอร่อย
อ่ะแม่ครับ แล้วก็รวมถ้วยครับ
เดินเข้ามาเอง
โอ้โหของพี่ปุ้มอ่ะ
ก็เปิดประตูเดินเข้ามาเซ่ มันก็กินไอติมไก่ปอนอยู่ อ่ะปอน ปอนไม่กินช่วยไม่เอา เอาไปให้พ่อ ปอนมึงหัดกินไอ้กลวยมันมั่งเด้ อืม เออของอร่อยไม่อยู่ง่ะ หัดกินมั่งดิ อืม อ่ะ เอาเลยเปล่า แบ่งให้แม่กินก่อน พอหมาอย่ากินเยอะ กินเยอะไม่ดี อืม
ปี
โหเมื่อกี้นะเสียงรถไอติมวิ่งผ่านมานะไอปอนรีบชะโงกหัวออกไปดูเลยอะ นอนรอเลยอะ พอรถคันนั้นไม่ใช่แล้วกูนอนต่อเลย นอนกลเลย บ้านไหนไม่กินน้ำลายหมามีบ้านนี้แหละกิน ไม่ต้องมองหน้าแบ่งให้แม่กินมั่งแต่ ตบตาแล้วอ่ะ เอาพ่อตักใส่กล้วยนี่อ่ะ เอา ปอน ของพ่ออันเนี้ย กะทิกับของแม่ไหนอร่อย อร่อยปะเนี่ยกะทิเนี่ยอร่อยปะ อ่ะ กลัวไปกัดมั้งดิ ดูนะคะ ชอบมาก ไอติมไผ่ทองนะคะ เจ้าประจำของบ้านนี้ คุณปอนต้องรอไอติมไผ่ทองเท่านั้นนะคะเจ้าอื่นไม่กินนะคะ กระดิ่งมากระ ขยับลูกตาดูนิดนึงไม่ใช่นอนต่อ หมดแล้วเนี่ยกลวยกินเปล่าโอเคกลวยก็กิน ไปป่ะ หมดแล้วไปขอกินของพ่อไปนั่นไงตามไปหาพ่อแล้ว พ่อ ส่งสายตาแล้วครับ ออดอ้อนแล้วครับ ฉลาดจริงๆไงไอ้ปอนเนี่ยเห็นแกกินเนี่ย ไอติมไม่ได้เลยอ่ะ ตามมากินถึงนี่เลย มันเหลียวเห็นถ้วยพ่อไงเมื่อกี้พ่อตักใส่กลวยให้มัน ถ้าถ้วยไม่หมดนะถ้ามันไม่เห็นว่าถ้วยหมดนะมันตามอีกนั่นแหละ เอา ให้เป็นทั้งถ้วยเลย ไปล้างมือในถัง กินไอติมยังไงอะ เปียกทั้งมือ เอา นี่นะคะ ไอติมไผ่ทองของไอปอนนะคะ ของแม่ไม่พอตามไปกินของพ่ออีก เรียบร้อย แล้วตอนนี้ เนี่ย แล้วเศษกลวยไอติมอยู่หน้าบ้านเต็มไปหมดนี่ใครจะทำความสะอาดเนี่ยปอน ฮะ แม่ถามหน่อย ใครจะทำความสะอาดเนี่ย หมดยัง เหลืออีกนิดนึง กินอร่อยเลย หมดแล้วพอแล้ว หมดโบเบ ไม่ยอม ต้องล้างให้เลี่ยม เอา หมดยังหมดแล้ว ข้าไปทิ้ง เอาข้าไปทิ้ง อิ่มแล้วครับ ไปแล้วครับ